สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาหาเก็บหน่อไม้ฝรั่งครับผม เอาไปผัดมื้อแลงครับผม
ตามมา ตามมา
ออกมือกล้องเด้อ อู้ ครับผมพี่ โอ้ย หน่ออวบใหญ่แท้เลย ครับผมพี่ อย่างงามเลยครับผม อู้ ปานเลี้ยงเอาครับผม ปานปลูกเอา กำลังออกแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ อย่างงามเลยครับผม โอ้ มื้อแลงนี่แซ่บแท้ๆ แล้วครับผม โอ้ย ม้วนเป็นม้วนครับผม โอ้ อย่างงามเลยครับ ทีมงานครับผม อย่างหลายเลย จะใส่มาให้อัน FC
เอามาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้
เอาเบิ่งชัดๆ เนี่ย เบิ่งใกล้ๆ เนี่ย
นี่ครับผม อวบๆ เลยครับผม ปาน
เอ้ย
โอ้ สุดยอดครับผม โอ้ พี่ครับผม อวบเลยครับผม นี่ครับผม โอ้ อวบเลยครับผม โอ้ งามๆ อวบๆ เลยครับ โอ้ ไผเด็ดแล้วนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ย หาอยู่หากินครับผม เลิกงานมาครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม เป็นไง ได้ปะ ฮะ เอายากปะ
มันเอาอะไรที่กินได้อยู่มั้งเนาะ
ได้ ครับผม ผู้หนึ่ง แบบนี้ก็กินได้แล้วครับผม แบบนี้ อ่อนๆ อวบๆ เลยครับผม หน่อไม้ฝรั่งครับผม เกิดเองตามธรรมชาติครับผม เจออีกแล้วครับผม แบบนี้ก็กินได้ครับผม ผัดใส่ไข่ครับผม นะครับผม กินได้คือกันครับผม ฮะ มันนั่นแล้ว สรุปผลงานครับผม โอ้โห กำบักใหญ่เลยครับผม ก็ยอดอวบๆ ครับผม โอ้โห ผัดครับผม มื้อแลงนี่แซ่บๆ ครับผม โอ้ย ตาสะออนครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม อู้ หน่อไม้ฝรั่งครับผม สวัสดี